โตดอกโทลี่ก็คือการพี่น้องเอาหมดสยาง ดู อ้วนดีอยู่ นี่เขาบอกว่าไอ้ หอยเล็กๆลายๆเนี่ยอร่อยพี่น้อง ครับสวัสดีหนุ่มแม่ซัมไซปรองประคุณะคุณเนียนะครับไงในมาให้จังหวัดจุลกรา อ่ะ
เหียงคือหยัง
เป็นไงครับสุเมเจอไหม ได้ไหม
ยิ้มออกแล้วได้อยู่ ได้อยู่จ้ะ
นี่
ว่ามีไฟถือกระตายยังหวย เอง
ยายหมวยของเรานะครับ
เดี๋ยวโอนเห็นอืมมันถามอยู่
โอ้ย เจอไหม
เจอ
อืม
เจอ
น่าเจออยู่
เออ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 
แม่ไว้งมหอยอยู่
แม่ไปงมหอยอยู่ไสมัน
ฝั่งนั้นเจอหรือเปล่า
น้ำทะเลลึก
เย็นหลาย
จริงหรือเปล่า
ฮันแน่
โอ้
เอาเจออยู่นี่ บอก
อ้าวคุณแม่จิตจันทร์ทำไมไม่ลงคะ
มาเอาแล้ว
มาเนาะพี่น้อง
คนละขวด
มาดูกัน
เหงา
ไหนไหนไหนแม่
มาดูปลาหมูทอง
นี่มันจะนำ
แม่อีเอื้อย
ไหน
เห็นปลาบูยังไงมิแต่ว่าแม่อีเอื้อยเด้
นี่ครับ
ปลาบูแม่อีเอื้อยจ้า
นี่ครับ
บัว
โทจังไหน
น้ำหลายหลายพี่น้อง
พวกมันนี่เอาหมอไปส่ง
แต่อากาศดีมากครับ
เรามานั่ง เอากลับบ้านเถอะ
เป็นไง ฮะขึ้นจากน้ำแล้วมีความเป็นไงบ้างครับ
หนาวหนาวหนาว
หนาว
<laughs> สุเมฆหนาวไหม หนาว
หนาวไหมสุเมธ
เออเอา
ตีนเหี่ยวหมด ใครเกือบห้านี่เออเลือกเอาเกือบไผ่เกือบ
นี่พี่น้อง ได้อยู่ครับ
ในเกือบเฮาโทรศัพท์อยู่กับ
โทรศัพท์ให้อยู่กับอะไรนะ
เอาไปไว้ให้เขาแน่
แม่
ไม่
อากา
ไปโปกไปไว้ให้เขาลูกนึงนั่นหมอ
ป้าพี่น้อง
เกือบอาแบะเชิงให้
ปลาบ
อย่าแยู่งเกือบกันนะ
เดี๋ยวเอาไปถึงให้
อาแบะเชิงให้เปิด
โอ้
อะไรบทสอบ
เอาเลือก
ปลาบู
อันนี้อ้อยอีบ้านี่
ปลา
เอาเลือกเอาเลือกเอาเอาเกือบเฮามันขึ้นใหญ่แท้
โอ้
หุ่น
บัดเก่งจะฉลาด
เบาๆของมึงอ่ะ
แหลมเก่งแบ่งกัน
ให้เราผู้เชี่ยวชาญหัวหน้าของเราเป็นไงบ้างครับ
นี่ของโต
หนาวครับหนาว
<laughs> ก็
ก็ไม่อยากเขาป่า
เอา
เออนั่นละ
ให้ใจมวยแกล้งแซ่บ
เดเขาปล่อยน้ำมาเสือยา
ทั้งพูดเด้อพูด
เนี่ยลูกตัวเดียวมันมันเจียเจียเนี่ยแก
เอาเกือบ มันเท่าเหนียวเนาะ
ฮะ
ใกล้เหรอ
ตัวอักลาเยอะไง นี่บันนี้นะ
เออกาเยาะ
ทำไมมันกับ
เออ
ออม
มีต้นไม้สองต้น
แหลม กลาเยาะฟังนานี่ใครกละเตไปเลยเกิดนะดัว
ต้นหนักบอกอันนั้น
นี่บันนี้นะ
เออ
เอออะไรเลยโอเคโอเคบอก
ใต้
ไม่ทำ
อันเจมันไป
นี่แหละพี่น้อง
นี่แหละตายบอกฟ้าไม่ใช่หยังละเจ๋ง
เราก็จะหาต่ออีกสักนิดนะครับมาดู
ฮะ
มีลิปสติกสองอันบอก
กัน
แล้ว โมนเอาไปส่ง
<laughs> เก็บผักอีกอย่าง
ปานานไปหรือผู้ใบแก
ฮะ
ปานานไปยืนเรียมองใต้ต้นกระโดน
ผักกระโดน แม่สำเนออนออนหรือแกนี่ เออ
เท่าเลย
เท่า ไกเด้ในโตจวดละเจ้านี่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  งามจนวานนี่ เอาสู่ยางสู่แนวพี่น้องมือนี้
ผักกระโดนกับปนกับแซ่ ฉายาแล้วนี่
แม่นตีแซ่บตี
เสร็จแล้วเนาะปนปลาทูเค็ม
เอ้า
นกกระยศนี่แหละ
นี่
เออแม่ตองแซง
ยศนี่ไงเนาะ
เออนี่
เออพอแล้วล่ะ
อ่ะเก็บ เออ
จื้อ
อืมอย่าจือ
ยาจื้อ
ไปแล้วไปแล้ว
ขอให้
ไปแล้วบ๊ายบาย ไปแล้ว
ทางน้ำ
มา เอาให้คุ้ม
เอาคุมไปเลย
เอาด้วย
เอาให้คุ้มเนาะยายหมวย อืม อ่ะมาเบิ้งพี่น้อง เป็นไงบ้าง ยายหมวยของเรา เบิ้งขึ้นมาแล้วก็สิไทยพี่น้องเบิ้งเนาะนี่ ว้าวนี่ อืมพี่น้อง หอยกาบบานเฮาเนาะ
แกะกูไป
อ้าวพูนหยิบหอดต้นเอามาพูน
จัก
อืมโทดอกโทลี่ก็คือการพี่น้องเอาหมดสยาง ดู อ้วนดีอยู่ นี่เขาบอกว่าไอ้ หอยเล็กๆลายๆเนี่ยอร่อยพี่น้อง เอาไปผัดเนาะ
อะไรเรียกร้องความสนใจอะไรวะ
หายามแรงพี่น้องก็พอได้กินอยู่ โอเคอยู่นะครับ
เอาเอานั่นเอา
อากาศดีดีพี่น้อง นะครับ ไปจังไดละหัวหน้าไปใส่ต่อ
ลำดุ้ง
รอบดุ้ง
เดี๋ยวเอาไปอ้อมมือไปมองกล้องมันสะอาดมองเนื้อเปลือก
แน่นอน
บ๊ายบาย
คักหลาย
เอาเอาไป
<laughs> ลาเฮากับสิได้เมื่อบานแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย